ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาครับ สี่สามสี่สามแสนแตกครับ เอฟ ซี รวยยกช่องครับงวดนี้สิให้รวยต้องงวดอีกครับอุ้ยปู่มาหาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ปู่มาหาอีกแล้วครับ มาบอกเลขสามตัวหรือสองตัวเนาะครับงวดนี้เนาะสิให้จ๊ะจ๊ะจังๆครับเพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิว่าซั่นครับ เอฟ ซี อยากได้ศาลครับแล้วก็เอาปลาคอใหญ่มาให้ครับ สิมีเลขเด็ดๆตัวใดครับพ่อแดงเนาะครับผู้นั่งอยู่ทางพุ่นครับไปรับชมรับฟังกับพ่อแดงกันครับ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีคร
พ่อแดงสวัสดี
ครับผม คั
บ
ค่ะ
รับผม
โค้งสุดท้ายได้บ่าวแอมมาเอาครับผมท่านผู้ชมแต่พอเที่ยงบ่ได้เดินทางมาเนาะ
ครับ ครับ
เป็นโค้งสุดท้ายที่เพิ่นมาเพิ่นบอกสามตัวพอเที่ยงบ่ได้มาเอาก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี อยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นบอกที่แรกนั้นหกเจ็ดนั่นพอเที่ยงได้ได้ไปอยู่ครับ
มาถือให้เอฟซีเบิ่งหน่อยครับ
แต่ว่าสี่สามหกนี่บ่ได้เนาะครับผมเนาะ
ครับ
ก็ท่านใดที่ตัดเลนก็มีโชคมีลาภนะพ่อแดงอยู่เด้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
สิมีโชคมีลาภกับพ่ออันพ่อแดงอยู่เด้ครับผมนี่
สี่สามสี่สามครับผู้เฒ่าเจ้าที่ครับพ่อเทือง
เนาะ
ครับอุ้ยแม่นสองสองงวดซ้อนเลยเด้
ปู
สองงวดเด้
นี่ครับ ครับ แต่ก่อนๆนี่ก็ถือมาเรื่อยๆ
สองงวด แต่งวดก่อนนี่ถือจังงวดนี่ก็ตัดเลนก็ถือว่าเขาคือเก่าครับท่าน
สามแปด
ครับ
ผู้ชมอ่ะมาติดตามต่องวดต่อวีกเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เพราะว่า พอพ่อแดงเพราะว่ามีความฝันแล้วเราก็ต้องมาติดตามเอาไปบอกพี่ตอนน้องครับผม
ครับมาพี่ครับพ่อแดง จังๆเลยครับ
บางครั้งก็มาแต่ต้นวิกก็แม่นครับผมบางครั้งก็อาจจะเป็นท้ายๆวิกก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอกมามาให้โชคลาภกับพ่อแดง
ครับ
ฝันมื้อใดพ่อแดงบัดนี้
คืนนี้ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้เลยบ่
ครับผม
โอ้ว่าจังไดเนี่ยครับผมพ่อแดง
อันเพิ่นอันบางอันผมให้ไปสามหกเนาะ
ครับ
ครับ
สี่สามหก
บาดนี้ เพิ่นมาบัดนี้ มาอันอันนี้เอาปลาให้ผมบาผมบ่ได้ไปหาซีดเบ็ด
โอ้
เอาปลามาให้ผมอันเจ็ดตัว
ปลาเจ็ดตัวเอาเขียนลงเลยครับปลาเจ็ดตัว
ครับ ปลาเจ็ดตัวน่ะมีแต่ปลาคอเด้ครับ
โอ้ปลาคอครับ
ปลาคอน่ะเจ็ดตัวเราก็ก็ให้เงินอีกแปดบาท
ว้ายมันสิบ่
ปลาเจ็ดปลาแปด
แปดแปดบ่
อ่าแปดแปดบ่
จังมาเด้อครับผมเพิ่นให้เงินผมแปดบาท
อืมครับครับครับ
กับปลาอันคอนั่น
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
ครับ
เจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดได้เนาะบ่แอมเนาะว่ามีเงินมานำเนาะ
ครับ ครับ
คันมีแต่ปลานี่มันแปลเป็นเจ็ดแปดง่ายๆเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังครับพ่อแดงก่อนครับ
เอาฟังอีก
อัน
ฟังอีกกันครับ
ฟังอีก
เพิ่นมาเอานี่ เงินนี่เอาไว้แต่ซื้อกินเพิ่นมา
ครับ
แปดบาทนี่
ครับผม
บาทนี้ก็ปลาเจ็ดตัว
ครับ
เอาไปต้มกินเด้อหำว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็ให้ผมไปซ้ำนี้บาทนี้บาทนี้จั่งใดก่อนสิเมื่อจับปลาผมเนาะเอาคักๆเด้อหำว่าต้มปลาคักๆว่าซั่น
โอ้
กับเงินแปดบาทนี่ไปซื้อยาสูบ
อื ม
เพิ่นบอกให้ผมไปจั่งซั้น เออ ผมก็เลยว่าผมสิซื้อยาสูบ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ยินอยู่นี่ล่ะ ที่เอาไปบอกเขา จั่งว่าเขาถูก
เสียงดังๆก็ได้พ่อแดง
เสียงดังบ่ได้ครับ
เป็นหยัง
เขาเอาไปเว้า
ใครจะเอาไปเว้า
เขาว่าเขาอือ เขาว่าเขาบอกเขาถูก เขาก็ไปเว้าไปทั่ว ผมก็เลยเว้าส่ำให้อาจารย์รู้จักนี่ล่ะ
อืม
รู้ยินนำกันนี่ล่ะ เรา เราบ่ต้องเว้า
ชาวบ้านเขาซากันแล้ว
ครับ
อุ้ยพ่อเทืองคักเนาะบ่ธรรมดาตัวอาจารย์แดงนี่ครับ
ไปฮอดบ้าน
เป็นหยังก็ พ่อแดงว่าจังไดก็บ่บ่เข้าใจความหมายพ่อแดงย้านเขาเอาได้ยินเอาไปบอกคนอื่นฟังบ่
ครับ
โอ้ยเฮาบ่เฮาบ่ต้องย้านตรงนั้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เฮาก็เฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์นะบ่แอมเนาะเฮาเป็นเฮาเป็นคนเขาเอิ้นหยังสะพานบุญ
ครับผมแม่นครับ
อันแบบว่าผมเว้าแต่ว่าส่วนแต่กลุ่มอาจารย์นี่ล่ะ
ครับ ครับ
อืม
ผมก็บ่เคยว่าเปิดเผยไป
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาจำเฮาเป็นสะพานบุญเฮาก็บอกคนอื่นไปนำ
นะ อันแบบว่า แบบว่าจั่งซี้นะครับ
ครับ
เมือฮอดบ้านไผก็บ่อยากให้ผมหนี
ครับ <chuckles>
อยากให้ผมปลูกเรือนไว้พู้น
โอ้
ครับ
เมื่อเมื่อบ้านเกิดเมืองนอนน่ะบ่
ครับ มาอยู่พี้ซาว่าซั้น สิเป็นอาจารย์คักปานนี้ว่าซั้น
<chuckles>
เอื้อยผมก็ได้ ไผก็ได้เบิดคุคน
ครับ
อั่นเจ้าคือได้ว่าซั้น โอ๊ย กูเบิ่งอยู่โทรศัพท์นั่นแหล้วว่าซั้น
ครับ
ไผสิถ่ายมา ไผซั้นสิไปเอาอยู่เรือนมึงว่าซั้น
ครับ
อาจารย์นั่นแหล้วว่าซั้น
บ่าวแอมเลาะทุ่งกับพ่อเทืองกับทองมีสามดาวเนาะครับเนาะ
อั่น คือ คือมาฮอดพี้ไวแท้ว่าซั้น เลขยังบ่ทันได้ออก มาฮอดแล้วซั้นบ่ว่าซั้น ผมก็เลยถามคืนนะ
ครับ
ฮ้าย กูเปิดยามใดก็เห็นยามนั้นแหล้วโทรศัพท์ว่าซั้น ป๊าดโธ่ว่าซั้น มึงจะเมือเถาะว่าซั้นมื้อนี้ว่าซั้น
อืม
มึงอยากเมาบ่ว่าซั้น โอ๊ย เหล้าอย่าให้กินเถาะว่าซั้น ผมก็เลยว่าจั่งซี้ ก็
ครับ
สิเมือตั่ว อั่นบ่มีไผอยู่เรือนว่าซั้น
ครับ
อั่นมีแต่อั่นหลานกับเมียอยู่หั้นเขาสิมาหยุมตามติว่าซั้น ผมก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยว่าไปเมือซั้น มาได้ตัวหน้ามาบอกกูแหน่เพิ่นว่า เอ้า เจ้าเคยเบิ่งอยู่โทรศัพท์นั่นเด้ว่าซั้น ผมก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งคุประจำว่าซั้น
อืม
อั่น เออว่าซั้น
ครับ
คักคักมาบอกเอื้อยแหน่เด้อเพิ่นว่า
อืม
หยังอยากได้หยังเอื้อยก็สิให้เพิ่นว่า เอ้า มื้อนี้บ่ให้บ่ว่าซั้น ผมก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
มันได้มาแล้วเนาะ
ครับ
แม่นน่ะเด้
อั่น ผมให้ไปเนาะ สี่ สาม หก
แม่น
งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ครับ งวดที่ผ่านมาว่างหั้นน่ะ
อืม ครับถืออีกนะครับ
สี่สามหกอีหลีเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
มันก็เลขบ่หลายตัวเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมพ่อเทือง
มันก็มีหกเจ็ดตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็มาสี่สามหกก็ตัดเด่นนะมันก็เข้าอยู่แล้วครับผม
ครับ
มันเป็นเลขที่บ่หลายคู่เด้ครับท่านผู้ชม
เอามาอีกครับพ่อแดง
ครูบาอาจารย์ดังๆก็ให้แล้วบางคนเพิ่นยังให้มาทีละสามคู่สี่คู่พุ่นนี่เลขแค่สองชุดเองบ่ตัดเล่นก็จักสิว่าจังไดล่ะครับผมเอาสิถามได้บ่นี่
ครับ
ที่ฝันว่าเพิ่นเอาปลามาให้เจ็ดตัวปลาคอนั่นกับเงินแปดบาทคันพ่อแดงตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวใด
ครับ ครับ ผมก็ เงินแปดบาทเนาะ
ครับ
ปลาก็เจ็ดตัวผมก็ซ้ำว่าเจ็ดตัวเพิ่นให้มาปลาเจ็ดตัวเนาะ
ครับ
กับเงินแปดบาท
ครับ
ผมก็ได้แปลได้ซ้ำนั่นนะครับ แต่ว่าแต่อาจารย์สิแปลเอาซาบาดนี้
เดี๋ยวครับ
แปลว่าแปลว่าตัวใดก่อน
อันผมก็อันว่าอันเจ็ดแปดครับ
อ๋อเจ็ดแปด
ครับ
ครับ
อืมมันก็มันก็ต้องเป็นอย่างไรเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
มันก็เป็นเจ็ดแปดแต่ว่าส่วนตัวบ่เที่ยงว่าคำว่าปลานี่มันก็เป็นแปดอยู่แล้วครับท่านผู้ชม อันปลาคอเจ็ดตัวมันก็เป็นเจ็ดแปดแต่ว่ามันมีเงินแปดบาทนำได้ครับผมท่านผู้ชม มีเงินเข้ามาแปดบาทนำเฮาสังเกตตัวนี้เด้ออาจจะมีทั้งตัวหล่อตัวจริง
ครับ
หรือว่าสิเป็นทั้งล่างทั้งบนบ่ <laughs> มันเป็นได้เด้เนาะ
ครับ สิเป็นตัวใดอีกพ่อแดงกะว่า
กับแปดแปดครับ
แปดแปด
ครับ
อืม กันไว้นำเนาะ
ครับ
บาดนี้ครับ ปู่เพิ่นเอาปลาเอานั่นเอานี่มาให้แล้ว เพิ่นบอกตัวใดครับงวดนี้เอ้า เพิ่นบอกตัวใด
อัน เพิ่นก็ให้อันเจ็ดแปดนะครับซ้ำว่าอัน เพิ่นเอาปลามาให้ผมเจ็ดตัวเนาะผมก็ตีเป็นเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
อืม อืมโอ้
อัน
แปลเอาครับ
ปลากับเงินกับแปดบาท
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นทันได้บอก
ครับ
เงินเหรียญบาทเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ แต่เพิ่นสิมาให้ปริศนา
บางครั้งก็เป็นปริศนาบางเทื่อก็เพิ่นก็เขียนให้เลย
ครับ ครับ
แต่ว่าเขียนให้งวดหนึ่งหันบอกเขาได้ละเนาะถือเขียนใส่กับกัญญาน่ะเนาะ
ครับ ๆ แม่น ๆ
แต่ว่านี่ที่นี่ผู้มาเอาป๋ามาให้นี่เป็นปู่หรือเป็นยา
ปูครับ
เออ นี่ละเขาอยากได้ปู่นี่ละ
นี่ปู่ผู้บอกเลขแม่นนี่ครับ
ปู่นี่ละเพิ่นบอกกันสามแปดนี่เขียนใส่สามแปดตรงๆนี่
ครับ
ปู่ก็มาบอกสี่สาม
เออ เห็นบ่
ปู่
มาบอกสี่สามหกนี่เห็นบ่ตัด
กับ
ค่ะ
เลนกับเขา
ปู ปูกีฬาครับ
อื
ปูเพิ่นเอาปลามา
ม
โอ
ให้กับ้เงินอีกแปดบาท
เพิ่นเพิ่นอยากได้อิหยังเกาะครับพ่อแดง
เพิ่นอยากให้ผมเฮ็ดอันหุ่ม
เฮ็ดฮ่มให้เฮ็ดศาลนะครับ
ครับ
โอ้เฮ็ดบ้าน
บ่อันแบบว่าเรา
มันเป็นจังได
บังฝน
อืม
แบบว่าฝนตกมานะครับ
ครับ
ครับ
ผมสิเอาสังกะสีพับตีไว้อยู่ให้เพิ่น
เอาศาลเลยก็ได้
ก็สิเป็นศาลล่ะเนาะ
เอาศาล เอาศาลเลยครับ งวดนี้จัดให้เนาะพ่อเทืองเนาะครับเนาะ
แม่นอันงวดนี้ของปู่มาตรงๆเลยนี่
ครับ
บ่ตรงถึงว่าเป็นตัวกลับก็จะพ่อแดงก็คือว่าน่า เอฟ ซี น่าจะซอยเนาะบ่แอมเนาะ
ครับครับผม
เอฟ ซี เพิ่นน่าจะซอยซอยมาเฮ็ดมาสร้างอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เอามันเข้างวดนี้ก่อนจะฟ้าเฮ็ดให้เพิ่นไว้หลายเฮ็ดไว้หลายเพิ่นสิอันนี้เพิ่นสินอนหลับอยู่เทิงหัน
ครับ
ครับ
ก็สิบ่มาบอกอีก
บ่บ่อยู่เด้
เอาได้หลายงวดเนาะครับเนาะ
กันเฮ็ดไว้หลายนอนหลับไว้แต่ได้
ค่ะ
กันเลี้ยงกันหยังนี่เออโอเค
ครับ
กันเลี้ยงได้
ว่างหั้นก็เลี้ยงลาบเป็ดตั่วเนาะครับพ่อแดง
ครับ
เลี้ยงลาบเป็ดเดะว่างหั้นเพิ่นอยาก
นั่นล่ะ คันเลี้ยงเลี้ยงได้บ่แอมแต่ว่าคันไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านให้นี่นอนหลับบ่บ่ตื่นได้บัดนี้
ครับ อืม
เห็นหลายหม่องหลายบ่อนล่ะ
ครับ
แต่ว่าผมหั้นบ่ทันได้เฮ็ดง่ายดอก
เออ
ครับ
เฮาก็รับปากเพิ่นอยู่เฮ็ดให้อยู่
เอาสิได้เอาสิได้หลายงวด
ครับผมก็ว่าสิเฮ็ดให้
เออ
ครับ
ผมรับซื่อๆดอกปาก
แม่นถือรับปากไว้ว่าสิเฮ็ดให้แม่นคันขอให้มีโชคมีลาภไปซะก่อนแม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับผม
ครับผม
มันเพิ่งงวดหนึ่งสองงวดงวดหนึ่งหันก็ได้ตัวตัดคันได้ตัวตรงสามตัวตรงๆห้วยมันเฮ็ดได้เลยแหล้ว
เฮ็ดให้แล้วเทื่อเพิ่นอยู่หั้นเดะ เทื่อเพิ่นสิบ่มาหาผมบ่
แม่น
ครับ
ก็ยังว่าล่ะอย่าฟ้าวเฮ็ดแต่ว่าเลี้ยงได้
แดงทั้งแดงอยู่ดอกครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าให้เฮ็ดเทื่อเพิ่นนอนหลับอยู่หั้นเฮ็ดจั่งใดเทื่อเพิ่นบ่มาหาผมเฮ็ดจั่งใด
อ้าว ครับแม่น ครับเลี้ยงเราให้ไก่ตัวลาบเป็ดไปซะก่อนเนาะครับเนาะน้ำดงน้ำแดงไปครับ
ครับผม ครับ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็สิประมาณนี้ล่ะหรือท่านผู้ชม
ครับผม
ที่เบิ่งอยู่ทางช่อง YouTube สตาร์ด้า Channel วี สอง แล้วก็บ่าวแอมรอตรงกับทองมีสามดาวที่คิดว่าเป็นตัวอื่น
ครับผม
ก็จะลืมนะครับเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ผมมาบอกมาบอกสู่กันฟังนะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเที่ยง
พอหลายคนหลายความคิดมันบ่แน่ได้
ครับ
บางคนอาจจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดจังซี่เขาก็จะได้คิดว่าเออมันแม่นบ่สมควรเป็นเจ็ดเจ็ดบ่แต่ว่าพอแดงว่าเป็นเจ็ดแปดกับแปดแปดก็ลองเบิ่งครับผมเนาะให้เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปอ่ะให้พ่อแดงยกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแน่นี่ครับผมท่านผู้ชม
ครับผมพ่อแดง ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อแดงเนาะครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ เป็นตัวเลขที่สวยงามครับเจ็ดแปดเจ็ดแปดครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดกกลับกันทำจักหน่อยครับหรือว่าเลขแปดแปดครับเลขเป๋าครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือว่าแปดแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ถึงรางวัลที่หนึ่งครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ย้านเบิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ